สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เสื้อทรงหลวมเกล็ดข้างนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามถึงไซส์งานขายนะคะ ก็จะตัดใส่หรือตัดขายก็เทียบไซส์ได้เลยนะคะ ช่างจะลงตั้งแต่ไซส์ S จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ คือทรงหลวม ก็ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งหกเจ็ดจนถึงหนึ่งเจ็ดสองเลยนะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้า ก็จากริมบนนะคะ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นคอ คลิปนี้ก็จะเป็นไซส์ S นะคะ อกประมาณ สามสิบสี่ นิ้ว ก็จากเส้นคอนะคะ วัด ยาวหน้า สามสิบสี่ เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง สิบเจ็ด เซน เป็นเส้นอก แบ่งครึ่ง แปด เซนครึ่ง เป็นเส้นบ่าหน้าค่ะก็ได้แล้วตีเลยค่ะ เส้นบ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวเราวัดลงมา ยี่สิบ เซนค่ะ เป็นสะโพกใหญ่ แบ่ง สิบ เซน เป็นสะโพกเล็ก ก็ตีเส้นเลยค่ะ สะโพกเล็กสะโพกใหญ่ ได้แล้วเราก็จะมาหาจุดคอนะคะ ก็วัดเข้ามาเลยค่ะ หกเซนครึ่ง หกเซนครึ่ง ตีขึ้นมา เจ็ด เซนค่ะ แบ่งครึ่ง สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่งตีเป็นเส้นไหล่ค่ะ เราจะหาไหล่นะคะ สามสิบเจ็ด แบ่งครึ่ง ก็จากจุดนี้วัดมานะคะ สิบแปดครึ่ง ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ เราจะแบ่งครึ่ง หาเกล็ดไหล่ค่ะ เกล็ดไหล่นะคะ รอบอก แปดสิบ หารยี่สิบค่ะ ก็ได้สี่นะคะ เราใช้ครึ่งเกล็ดนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อตัวหลวม ก็สองเซนค่ะ วัดออกมา เราหาอกห่างค่ะ อกห่างสิบเจ็ด ก็แปดครึ่งนะคะ อกสูงค่ะ สิบเก้า ได้แล้วเราก็ตีเกล็ดไหล่เลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ รอบอกแปดสิบ บวกหลวมสิบเซนก็เก้าสิบหารสี่ ยี่สิบสองครึ่ง เราบวกหนึ่งเซนค่ะ ชิ้นหน้า ทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ ก็ ยี่สิบสองครึ่งก็เป็นยี่สิบสามครึ่ง เราหาสะโพกนะคะ สะโพกแปดสิบแปด บวกแปดนะคะ ก็ได้เก้าสิบหก หารสี่ก็ยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าค่ะ วัดมาเลยนะคะ ยี่สิบห้า ได้แล้วเราก็ตีเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาทำชิ้นหลังนะคะ ก็ตีออกมาเลยค่ะ เส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ได้แล้วเราก็ตีเส้น กลางหลังเลยค่ะ ก็จะหายาวหลังนะคะ ยาวหลังจากเส้นเอวนะคะ วัดขึ้นมาทางคอ ยาวหลังสามสิบแปดก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ ก็ตีเป็นเส้นคอเลยค่ะ ก็วัดเข้ามานะคะเจ็ดเซน วัดขึ้นเซนครึ่งค่ะ เราจะหาบาหลังนะคะ บาหลังสามสิบห้า แบ่งครึ่งก็ สิบเจ็ดครึ่งนะคะ ตีขึ้นมาเจ็ดเซนค่ะ ทุกตัวนะคะเจ็ดเซนเป็นกฎค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูในส่วนของเส้นคอ กับเส้นยาวหลังนะคะแบ่งครึ่งค่ะ สี่เซนนะคะก็ได้สอง สองเซน ก็เอาสองเซนนะคะมาต่อขึ้นมานะคะ ต่อขึ้นมาสองเซนค่ะ เราจะหาไหล่นะคะ ก็เส้นนี้จะหาไหล่นะคะ ไหล่ สามสิบเจ็ด ครึ่งหนึ่งก็สิบแปดครึ่งค่ะ วัดเข้ามาเลยนะคะสิบแปดครึ่ง ได้แล้วก็ตีเลยค่ะ ก็ตีมาหาบาหลังเลยค่ะ เราหารอบอกค่ะ รอบอกแปดสิบบวกหลวมสิบเซนก็เก้าสิบหารสี่ ยี่สิบสองครึ่งลบหนึ่งนะคะก็เหลือยี่สิบเอ็ดครึ่ง ได้แล้วเราก็หาสะโพกค่ะ สะโพกแปดสิบแปดนะคะ บวกหลวมแปดเซนก็เก้าสิบหกหารสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะลบหนึ่งก็เหลือยี่สิบสาม เราก็ตีเส้นเลยค่ะจากเส้นอกมาหาสะโพก ตอนนี้เป็นทรงแบบเข้ารูปหลวมนะคะมีเกล็ดด้านข้าง มีเกล็ดด้านข้างตรงนี้นะคะเราก็ วัดคอดเอวหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซน ก็ได้แล้วเราจะมา ปิดเกล็ดแล้วก็ปรับไหล่กันนะคะ ปิดเกล็ดเลยค่ะ ก็ได้แล้วเราจะหาเส้นไหล่ใหม่นะคะ จากจุดที่เจ็ดเซนแบ่งสามเซนครึ่งเนี่ย เราตีออกมาเลยค่ะ เราจะหาไหล่ใหม่นะคะ จากจุดนี้ก็วัดมาเลยค่ะ สามสิบเจ็ดก็สิบแปดครึ่ง ก็ตีมาเลยค่ะ บ่าหน้า สามสิบสอง ครึ่งหนึ่งก็สิบหกนะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ เราจะปิด วงแขนนะคะ หนึ่งเซน ก็วัดลงมาสองเซนค่ะ ปิดเป็นหนึ่งเซนนะคะ ก็ได้แล้วเราจะมาปรับไหล่กันค่ะ ก็จากเส้นอกนะคะ ตั้งเป็นฉากเลยค่ะ จนมาถึงจุดปลายไหล่นี่นะคะ สิบเก้าเซน เราก็เอา สิบเก้าเซนนะคะ มาวางเส้นอกชิ้นหลังเลยค่ะ ก็ถึงปลายไหล่นี่นะคะ สามสิบเจ็ดเซน ลบสองเซนค่ะ ก็เหลือ สามสิบห้า สามสิบห้า เราแบ่งครึ่งเลยนะคะ ก็ได้ สิบเจ็ดครึ่ง เราก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ ชิ้นหลัง สิบเจ็ดครึ่ง แล้วก็บวกขึ้นมาอีกสองเซนนะคะ เป็นกดทุกตัว เพื่อไม่ให้เสื้อหงายหลังนะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ ชิ้นหน้า สิบเจ็ดครึ่งนะคะ ก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ จากเส้นอกตั้งฉากขึ้นมาเลยค่ะ สิบเจ็ดครึ่ง ชิ้นหน้าไม่บวกนะคะ บวกแต่ชิ้นหลัง ก็ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ เราก็ได้เส้นที่ปรับไหล่แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาหาวงแขน ก็วัดลงมาค่ะหนึ่งเซน ในจุดนี้ก็จากเส้นอกเนี่ยลงได้ถึงสองเซนนะคะ เราลองวัดลงมาหนึ่งเซนก่อนค่ะ ชิ้นหน้าหนึ่งเซนชิ้นหลังก็หนึ่งเซนนะคะ ในจุดนี้เราแต่งนิดนึงนะคะตอนที่เราตีเนี่ยจะเป็นไม้ตรงนะคะเราใช้ไม้โค้งแต่งนิดนึง เพื่อให้เส้นเขาหวานขึ้นมานิดนึงนะคะ เขาก็จะหายไปนิดนึง แต่นี้รักแร้ไซส์ S เนี่ย ก็จะประมาณสามสิบแปด สามสิบแปด เราบวกแปดนะคะเราทำเสื้อแบบทรงหลวม แต่ถ้าไซส์ S เนี่ย จะตัดให้ลูกค้าที่แบบว่าชอบใส่แบบพอดีพอดีนะคะก็บวกหกนะคะ อันนี้คือเราทำเป็นแบบงานขายนะคะใส่แบบสบายก็จะบวกแปด อันนี้ได้ในจุดนี้แล้วเราก็จับไหล่เลยค่ะ เพราะว่าตรงชิ้นหลังเนี่ยเขายังไม่มีไหล่นะคะ เราจับ จับเส้นที่ปรับปรับแล้วเนี่ยค่ะ ก็จุดจุดข้างคอเนี่ยนะคะให้ตรงกันแล้วก็ไล่มาเลยค่ะ ก็ใช้ไม้โค้งวางไปถึงบ่าหลังเลยค่ะ ก็ รักแร้ สามสิบแปด บวกแปดนะคะ ก็จะ ประมาณสี่สิบหก เราก็จะวัดวงนี้นะคะ ให้ได้สี่สิบหก ถ้าเขาขาดเกินหนึ่งเซนก็ได้นะคะไม่เป็นไร อันนี้ได้ประมาณสี่สิบเจ็ดก็ได้แล้วนะคะ เสื้อทรงหลวมเราไม่ต้องหาแบบหาเอวก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงด้านหน้าเนี่ยเขาไม่มีเกล็ดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะตัดแบบทรงหลวม ไม่เอาเกล็ดหลังก็ได้นะคะ ก็คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำเกล็ดแต่ถ้าจะเป็นแบบ ทบหน้า ทบหน้าซิปหลังก็วัดเข้ามาค่ะหนึ่งเซน ก็ตีขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้คือซิปหลัง ก็จะหาเกล็ดก็คือแบ่งครึ่งค่ะ หาเกล็ดหลังนะคะ ถ้าแบบว่าจะทำ คือทรงหลวมเนี่ยทำได้หลายทรงนะคะ เป็นซิปหลังก็ได้ หรือจะเป็นกระดุมหน้าก็ได้นะคะ ก็ตีเป็นเกล็ดขึ้นมาเลยค่ะ จากจุดนี้ก็ขึ้นประมาณสองเซนนะคะ เกล็ดก็สามเซนค่ะ แบ่งครึ่งข้างละเซนครึ่ง ก็ตีเลยค่ะ จากเส้นเอวก็ลงมา สิบห้าเซน ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนเกล็ดด้านหน้า เราก็จะทำเกล็ดข้างทรงนะคะ ก็จากเนี้ยลงมาก็คือ ประมาณ คือจะกะจากจุดแบบอกห่างนะคะ คือไม่ไม่ตายตัว อันนี้ประมาณแปดเซนนะคะ ก็จากจุด วัดลงมาสองนิ้ว เราจะไม่ใช้เย็บแบบถึงตรงนี้นะคะ อกเขาจะพุ่งเกินไป ก็แทรกกระดาษเลยค่ะ จากจุดเนี้ยเราจะไม่ให้เขาเกินสามเซนนะคะ ถ้าแบบใหญ่เกินไปเนี่ย เวลาเย็บเขาจะไม่สวยนะคะ คือเต็มที่ก็คือสามเซน เราก็ขีด เกล็ดใหม่ค่ะ เอาเส้นนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เสื้อ เสื้อยาวเนี่ย ด้านหน้าเสื้อยาวนี่แล้วแต่แบบเลยนะคะ คือด้านหน้าเนี่ยลงหนึ่งเซน ด้านข้างเนี่ยขึ้นหนึ่งเซนนะคะ ก็ใช้ไม้โค้งค่ะ ส่วนด้านหลัง ก็ตรงข้างนี่ขึ้นหนึ่งเซนนะคะ ตรงนี้เท่าเดิมค่ะ แต่นี้ก็คือ แม่แบบนะคะ คือตัดขายหรือตัดใส่ก็เทียบไซส์ได้เลยนะคะ ไซส์ S เนี่ยอกก็ประมาณสามสิบสี่ อันนี้เราก็ขึ้นแบบนะคะ แล้วแต่แบบ ถ้ามีเป็นคอก็คือปิดคอนะคะ แล้วก็กดครึ่งเซนนะคะ แต่ถ้าจะเป็นปกก็คือทำปกได้เลยนะคะ ไม่ต้องปิด แต่นี้เราจะมาทำ อันนี้เป็นแม่แบบนะคะ สำหรับไซส์ S เราจะมาทำ แขนเสื้อค่ะ ไซส์ S เนี่ยต้นแขนประมาณยี่สิบหกเซนนะคะ เมื่อกี้รักแร้เราบวกอยู่ที่แปดเซน ต้นแขนก็ต้องบวกแปดเซนค่ะ บวกเท่ากัน แต่ถ้ารักแร้แบบว่าเพื่อนๆบวกหกนะคะ ต้นแขนก็บวกหกนะคะ คือบวกเท่ากัน ก็ตีตรงมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางแขนนะคะ รักแร้ บวกแปด ต้นแขนยี่สิบหก บวกแปด ก็สามสิบสี่ ก็ได้สิบ สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด แล้วก็แบ่งครึ่ง ก็ได้แปดครึ่งนะคะ เราก็วัดมาเลยค่ะ แปดครึ่ง เป็นแขนหลักเซนนะคะ ข้างนี้ก็แปดครึ่งค่ะ ก็วัดลงมาแปดครึ่งค่ะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แต่นี้ ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลัง หัวแขนเราขึ้น สามเซนครึ่งค่ะ หัวแขนเนี่ยสามเซนครึ่งหรือสี่เซนได้เลยนะคะ แต่ง แต่งให้กลมๆ ด้านหลังก็ลงเซนครึ่ง ท้องแขนลงเซนครึ่ง ชิ้นหน้าเราแบ่งสามนะคะ แปดครึ่ง ก็ สองครึ่งกับอีกนิดๆนะคะ แบ่งสามส่วนเท่าๆกัน เราก็ใช้ส่วนนี้นะคะ ขีดมาเลยค่ะ นี่เราก็แบ่งสามส่วนนะคะ จะใช้วัดหรือว่ากะด้วยสายตา แบ่งสามส่วนเท่าๆกัน ด้านหลังนะคะขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้า เซนครึ่ง ด้านหน้าลงเซนครึ่ง ด้านหลังลงหนึ่งเซน ก็ได้แล้วก็วนหัวแขนเลยค่ะ ตรงนี้เขาเป็นแบบเกือบเส้นตรงเลยนะคะ ตรงๆชิ้นหลัง ตอนนี้ได้แล้วความยาว ความยาวแขนก็ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้จะกะให้ประมาณเก้านิ้ว ได้แล้วเราก็จะพับเส้นนี้ค่ะ กิ้งตรงนี้ออกมานะคะ อันนี้ก็พับอันนี้ค่ะ กิ้งอันนี้ออกมาค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็พับเส้นกลางเลยค่ะ อันนี้ที่เรากิ้งออกมานะคะ ปลายแขน ก็ ประมาณ สิบหกเซน จากจุดนี้นะคะ สิบหกเซน หรือเพื่อนๆจะวัดรอบนะคะ แล้วก็บวกห้าเซน หารสองก็ได้นะคะ ก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เราตัดอยู่ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าค่ะ แขน ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยส่วนเนี่ยเขาจะต่างกันประมาณแบบหนึ่งเซนนะคะเนี่ยที่ก็ต่างกันที่ อันนี้เราได้แล้วเราก็มาวนหัวแขนดูนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็พอดีนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็พอดีแล้วนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ